สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนครับผม วันนี้ก็มาเจอกันที่ไซต์งานนะครับผม ไซต์งานตรงนี้นะครับผมก็เป็นไซต์งานคนจนเนาะ <laughs> นะครับมีทีมเล็กๆมานะครับทีมนายช่างใหญ่ของเรานะประจำสวนเลยมีทำอะไรก็ต้องเชิญท่านมาช่วยนะฮะ ช่างปองนะครับผม นะฮะ ช่างปองนอกจากท่านจะเก่งในเรื่องของการดูแลเรื่องโครงสร้างการก่อสร้างทั้งหลายแล้วเนี่ยนะครับ นี่ยังรับจ้างเรื่องเครื่องไฟนะครับงานบวชงานแต่งงานอาวะมงคลต่างๆนี่สามารถเรียกใช้บริการช่างปองเราได้นะครับผม ถ้าใครอยู่แถวๆเนี่ยนะครับแถวๆอำเภอพรหมบุรีเนี่ยนะครับอยากจะติดต่อช่างปองไปออกเครื่องไฟเนี่ยผ่านลุงคนสวนก็ได้นะ <laughs> อ่ะวันนี้นะครับมาดูหน้างานนะครับก็ เปลี่ยนจากคอนกรีตผสมเสร็จนะครับมาเป็น ผสมเองเป็นคอนกรีตผสมเองนะครับประหยัดลงไปได้หน่อย นะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นที่วางโอ่งนะครับเนี่ยจะได้วางโอ่งน้ำแล้ว นะครับผมก็ค่อยๆคืบคลานไปกระดึบกระดึบกระดึบนะครับผมเพราะว่าเราก็ พอเพียงเนาะนะครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับผม วันนี้ลืมบอกไปวันนี้เราเจอกันตอนสายๆของวันมาฆบูชานะครับวันที่26กุมภาพันธ์2564ตรงกับวันศุกร์นะครับวันมาฆบูชานะครับผม สำหรับใครโชคดีก็ได้ใส่บาตรนะครับวันนี้นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่เรียกว่ามีครบองค์สี่ใช่ไหมครับในพระศาสนานะครับผม พระสงฆ์ 1,280 รูปไม่รู้จำได้ <laughs> ตั้งแต่ประถมนะท่องตั้งแต่ประถมไม่รู้ตัวเลขเปลี่ยนหรือเปล่าฮะไม่รู้ <laughs> ถ้าเปลี่ยนก็แปลว่าลุงจำผิดนะฮะ 1,280 รูป มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับผม นะฮะ แล้วก็เป็นวันเพ็ญนะครับเป็นวันเพ็ญนะฮะ15 ค่ำ นะฮะ แล้วก็ พระสงฆ์ที่มารวมตัวกันเนี่ยล้วนแต่เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้นะฮะสมัยก่อนบวชไม่มีการโกนผมนะครับผมนะฮะพระพุทธเจ้าใช้วิธีเปล่งวาจานะครับว่าท่านเป็นพระภิกษุแล้วนะครับผม นะครับแล้วก็มีความสำคัญอีกอันนึงก็คือว่าพระพุทธเจ้านะครับท่านทรงแสดง ธรรมเทศนานะครับ เวอร์ชั่นโอวาทพระปาติโมกข์นะครับผม <laughs> อ้าวใครเรียนมาจำได้ไหมเอ่ยว่าโอวาทปาติโมกข์นี่ ท่านมีความหมายว่ายังไงครับผมมีใจความว่าไงนะครับ มีบางคนเก่งมากตอบได้นะครับผมสำหรับใครที่ตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวลุงคนสวนบอกให้กันแล้วกันนะครับ หัวใจของพระศาสนานะ ในโอวาทปาติโมกข์ในวันนี้นะครับ ก็คือนะครับหนึ่ง นะครับ ละเว้นความชั่วนะครับไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะครับผม วันนี้นะฮะวันพระนะครับละเว้นความชั่วทั้งปวงนะครับผม <laughs> 2นะครับ ให้ทำความดีนะครับผม ข้อที่3หลายคนรู้นะครับ ข้อที่3นะครับทำจิต ให้ผ่องแผ้วนะครับผม <laughs> 3ข้อนี่คือหัวใจหลักของพระศาสนานะครับผม ที่เรียกว่าโอวาทพระปาติโมกข์นะครับผมเอาละครับผม เดี๋ยวเรามาจากกันที่ ตรงไหนดีนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับ คลิปนี้ลุงมาถ่ายทำทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ของที่นะครับของเนินชมจันทร์นะครับที่ลุง มีการปลูกต้นไม้ไว้เป็นระยะระยะนะเพราะว่ากะว่าถ้าเกิดว่าทำกระต๊อบน้อยอีกหลังเนี่ย เดินขาซ้ายเตะตะไคร้นะครับเดินขาขวาเตะ หัวข่านะครับ <laughs> หรือว่ากินมะละกอนะครับผมมาเดินไปกี่ก้าวก็จะได้กิน ของที่เราปลูกไว้นะครับผมนะฮะ เนี่ยครับชีวิตเลือกได้นะครับ <laughs> สำหรับ FC เขาลงสวนท่านใดนะครับ สนใจนะครับอยากจะเขาเรียกว่าอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับลุงคนสวนนะว่าทำกสิกรรม ไร้สารพิษหรือว่ากสิกรรมตามศาสตร์พระราชาในเวอร์ชั่นแบบอินดี้อินดี้แบบลุงคนสวนนี่ทำไงนะครับ สามารถไปกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องอะไรนะครับผม Organic Garden by UncleNa นะครับผม Instagram ก็เช่นเดียวกันนะครับOrganic Garden by UncleNa นะครับผม IG ก็มี YouTube ก็มีนะครับผม นะครับอีกเที่ยวครับผม YouTube ช่องอะไรนะครับผม ถูกต้องครับผมแหม FC ท่านนี้เก่งมากนะครับผม Organic Garden by UncleNa นะครับผมแล้วก็ IG หรือ Instagram นะครับ Organic Garden by UncleNa เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับว่าลุงคนสวนจะมา คุยให้ฟังในมุมไหนของสวนบ้างนะครับผมจากการที่ต้นมะละกอต้นนี้นะครับยังไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับผม แต่ค่อนข้างจะดกเอาการนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ลุงจะปลูกพวกฮอลแลนด์เนาะ นะครับแต่ไม่รู้มันบางทีมันอาจจะมีพันธุ์อื่นมาด้วยนะครับไม่รู้พันธุ์อะไรก็กินกันแล้วกันนะครับผมเป็นอาหารในสวนของเราเราปลูกเองไร้สารพิษเองนะครับผมขอให้ทุกท่านที่มาในแนวนี้ในแนวกสิกรรมไร้สารพิษปลูกกินเองหรือว่าปลูกที่จะให้ ผู้บริโภคทั้งหลายนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราได้กินอาหาร ที่ปลอดสารพิษ มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ